ถ้าคุณจะเล่นหุ้นนะคะ วัฏจักรนะ คุณต้องรู้จักหุ้นตัวนี้ RCL นะคะหุ้นที่มีกองเรือตู้คอนเทนเนอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ด้วย Market Cap ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะคะสายงบการเงินครูก็ชอบหุ้น RCL มากนะ บอกตรงๆเป็นหุ้นที่งบดีมากนะ แต่ด้วยความที่หุ้นเรือทุกคน หุ้นเรือเป็นหุ้นที่นักลงทุนทุกคนรู้ว่ามันคือหุ้นวัฏจักร พอหุ้นเรือเป็นหุ้นวัฏจักรปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเล่นรอบ เขาก็จะไม่ได้ให้ value ของหุ้นเรือแบบเออ CPALL CPN บำรุงราษฎร์แบบนี้มันจะไม่เหมือนกันนะ วิธีการเล่นหุ้นเรือมันก็จะเป็นการเล่นแบบจับจังหวะซื้อขายนะคะเออถือไปก็ต้องวิตกกังวลไปว่าเอ้ยมันจะมีใครเทหรือยังใครขายหรือยังนะ หุ้นแบบนี้จะถือแล้วอยู่ไม่ค่อยสุขสักเท่าไหร่นะทุกคนแม้ว่าพื้นฐานจะดีมากแต่เราจะอยู่ไม่ค่อยสุขนะคะ RCL เนี่ยนะทุกคนนะคะเป็นกองเรือที่ใหญ่เป็นอันดับ ยี่สิบหก ของโลกนะ ไม่ธรรมดานะคะ พี อี แถวแถว สิบแปด เท่านะคะ แต่ว่าหุ้นวัฏจักรมันดู พี อี ไม่ได้หรอกนะทุกคนนะคะ แล้วก็ price per book ศูนย์จุดสี่แปด ทุกคนดูอัตราเงินปันผลเนี่ยครูจะบอกให้นะคะ หุ้นที่มันเป็นหุ้นวัฏจักรเนี่ยผลตอบแทนของเงินปันผลเนี่ยนะมันมันแกว่งสวิงลิงโก้มาก